นะครับท่านใดที่พลาดนะมารับชมคลิปนี้ได้นะครับเผื่อคลิปนี้มีถูกใจนะเพราะว่าผมก็คัดเนี่ยพระชุดสุดท้ายแล้วที่มีอยู่นะครับเนี่ยหมด ก็ขอสวัสดีพี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องยาม บ่ายทุกท่านแล้วกันนะครับ FC ก็เมื่อคืนนะครับมี ทักมาเป็นจำนวนมากเลยนะทั้งเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าด้วยนะครับ FC มีหลายท่านที่พลาดนะครับพลาดไปที่ราคาผมที่ผมแบ่งปันนะบางองค์บางท่านพลาดหลักร้อยบางท่านพลาดหลักพันนะครับ FC วันนี้คลิปสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ FC คือถ้าเมื่อเช้า FC ไม่ทักมาบอกนะผมก็กะจะไม่ทำคลิปนี้แล้วนะครับ FC พลาดกันไปหลายคนจริงๆนะครับวันนี้ผมเอาราคาแบบว่าปิดจ็อบท้ายปีเลยนะ FC เอาขององค์ละ700พอนะครับ ขอองค์ละ700ปิดกี่องค์แถมดีเอาปิด5แถม1นะครับ FC เอาองค์ละ700บาทปิด5แถม1นะครับผมให้ราคานี้ราคาสุดท้ายแล้วนะครับองค์ละ700บาทองค์นี้ผมซื้อมาหลักพันนั่นแหละ FC ผมยังไม่เคยลงเลยเนี่ยหรือน่าจะเพิ่งลงไปหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าองค์เนี้ยน่าจะยังไม่เคยลงนะครับ โอ้ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย FC เนี่ย เนื้อโคตรดีนะครับผมดูเป็นพิมพ์ขี้ตานะ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะพิมพ์เนี้ย ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ เปิดไว้ไม่แพง นะเอา700ทุกองค์นะครับวันนี้ราคา700นี้ไม่ใช่ราคาเปิดนะ FC เป็นราคาที่แบบว่าผมขอราคาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะลงประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับ FC ก่อนไปส่งของ รอบ2นะครับเมื่อเช้าผมก็มีไปส่งมาแล้วนะครับ FC มาไปส่งมา5กล่องนะครับก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหเก่ามากจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วผมเปิดไว้1,000วันนี้ผมเอา700พอ5แถม1ด้วยนะครับ FC เอาไม่แพง นะครับ อาจจะไม่ได้ส่องเยอะนะครับ FC เนื่องจากพาเยอะนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ท่านใด ชมก่อนนะครับปิดก่อน นะไม่รู้ว่าท่านใดที่ทำงานอยู่หรือเปล่านะวันนี้วันศุกร์วันทำงานวันสุดท้ายนะครับผมก็ถือซะว่าวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายแล้วกันนะครับที่จะถ่ายให้ FC ดูนะครับคิดว่าผมน่าจะเว้นไปประมาณนั่นแหละเปิดมาอีกทีอาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันพุธเลยนะครับที่ผมจะมาถ่ายคลิป FC ดูอีกนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วโอ้โหเฝ้ารอมาตั้งแต่ต้นปีนะว่าผมจะลดหรือเปล่านะวันนี้เอามาให้สุดๆเลยนะ FC โอ้โห ปิด5แถม1ด้วยนะโอ้ไม่ธรรมดานะครับหลักร้อยปิด5แถม1นะมาส่องเยอะแล้วนะครับ FC พาเยอะจัดวันนี้ พิมพ์ขี้ตา4ชายนะสภาพโอ้โห โดนเหงื่อ FC องค์เนี้ยนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วกันให้ดูแค่ เนี่ยด้านหน้าด้านข้างนะครับ ด้านหลัง อยากดูรูปทักมาขอดูรูปได้นะครับ FC ผมไม่ห่วงนะแต่ถ้าในคลิปเนี่ยบางทีแบบ ไม่อยากจะส่องเยอะนะครับเดี๋ยว FC จะบอกว่านานนะส่องนานเกินนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาว พยายามส่องให้กระชับนะให้ FC ดูกันให้ทัน ท่านใดดูไม่ทันก็แอดไลน์มาได้นะครับ เมื่อเช้านะที่ทักมาประมาณโห4ท่านอะพลาด หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา มีองค์เดียวมั้งไอ้ที่ว่า เขาเป็นเนื้อเหมือนออกจากเงินเงินหน่อยนะครับ FC ก็ปิดไปหมดแล้วนะครับ FC ไวจริงๆนะครับต้องขอ ขอบคุณนะครับท่านใดที่พลาดนะมารับชมคลิปนี้ได้นะครับเผื่อคลิปนี้มีถูกใจนะเพราะว่าผมก็คัดเนี่ยพระชุดสุดท้ายแล้วที่มีอยู่นะครับเนี่ยหมดนี่คือผมหมดละไม่เหลือ <laughs> พระแล้วนะครับ FC ชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วท่านใดปิดก่อนนะครับได้ก่อนนะเอาหลักร้อย5แถม1นะครับ FC เอาเปิดองค์ละ700 บาทนะครับ5แถม1นะเอาองค์ละ700นี่นะพิมพ์นิยมB นะครับองค์นี้ อย่างที่ผมบอกนะขนาดเขาจะ ย่อมขนาดเขาจะเล็กกว่านิยมธรรมดานะ FC เนี่ยก็ตีเขาเป็นนิยมเล็กก็ได้นะครับ นะเก่าอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อหาเก่าจริงๆนะเดี๋ยวจะ FC จะหาว่าเอ๊ะทำไมพระแพงๆเอามาขายถูกจังนะ FC ผมบอกเลยว่า พระบางองค์เนี่ยผมบางครั้งบางทีไปเหมามาแล้วผมก็ ปล่อยหลุดทุนไปแล้วนะอย่างบางองค์ก็แทบจะไม่มีทุนแล้วนะครับปล่อยเท่าทุนผมก็พอได้กำไรนะครับ FC อย่างนี้ผมก็ บางองค์ผมปล่อยต่ำกว่าทุนนะครับ FC ผมปล่อยต่ำกว่าทุนให้เลยนะ ต่อมาเป็นเต่านะเต่าตัวนี้ซื้อมาหลักพันนะครับ FC สภาพนี้หลักร้อยไม่มีขายให้เห็นแน่นอนนะครับ ก้นมีจานด้วยนะครับจานเก่านะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ FC สภาพ ใช้หน่อยนะครับอาจจะไม่สวยนะครับ สภาพเดิมๆ700 บาทห้ามต่อนะครับ FC ราคานี้ห้ามต่อนะท่านใดปิดองค์เดียวนะ700ผมขอบวกค่าส่ง50 บาทนะครับ FC ผมขอบวกทุกกล่องเลยแล้วกันนะขอบวกกล่องละ50แล้วกันนะ ช่วยค่าส่งผมหน่อยแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นผมดูเป็นเนี่ยคงคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่ใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ FC เหมือนล้อพิมพ์มาจากฐานแซมบางขุนพรหมนะครับแต่ก็เอาไปส่อง ดูเนื้อได้นะครับ FC สำหรับกุใหม่นะผมดูเป็นกุใหม่จริงๆนะครับเนี่ยคงจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ เก่านะครับแท้ดูง่ายนะพาสภาพอย่างนี้นะครับ สวยน่ารักแท้ดูง่ายดูไม่ทันนะครับ FC ทักมาขอดูรูปได้ผมไม่ดุนะครับไม่ดุ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับพระพุทธชินราชนะโอ้โห องค์นี้ แหม FC เคยมาต่อไว้ 1,200 ผมไม่ปิดให้นะวันนั้นไม่ปิดให้ ผมจะเอารอไว้ขาดทุนก่อนนะคอยปิดให้ FC นะครับ มาวันนี้ท่านใดรอวันที่ผมจะตำทุนให้วันนี้มาถึงแล้วนะครับ FC คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วก่อนสิ้นปีนะครับ ปิดหมดแล้วก็คือปิดหมดเลยนะ ห้ามพลาดผู้ทวดตรงนี้ก็โอ้โหแพงนะครับ ได้มาเป็นพัน ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับโอ้โหเนื้อหางี้นะ FC เดินสนามไม่เจอหรอกนะครับ นะแต่เจออยู่ในช่องผมนะเพราะว่า พระแท้ดูง่ายนะครับนี่ พระแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อทวดนะ พิมพ์อันนี้ผมก็ดูเป็นน่าจะเป็นรูปหล่อนะไม่ใช่ปั๊มนะครับต่อมาโอ้โห องค์นี้ขอไว้องค์เดียวแล้วกันเนาะ FC องค์นี้เปิดไว้ขอพันเดียวองค์นี้ขอพันถ้วนถ้าท่านใดชอบนะไม่ลดให้นะ <laughs> องค์นี้ไม่ลดให้นะเพราะว่าชอบนะชอบส่วนตัวหล่อล่ำบึกนะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยทุกองค์นะหลักร้อยหมดนะครับเหลือองค์นี้องค์เดียวนะขอองค์นี้1,000แล้วกันคลิปนี้นะครับ ไม่แพงนะครับองค์เนี้ยพระก็ไม่ได้สวยนะครับแต่ผมชอบนะไม่รู้ทำไมเผื่อมีคนชอบเหมือนกันนะ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต่อมาโอ้โหเหรียญพ่อไปวันนี้มีคู่เลยนะครับไม่ต้องแย่งกัน หรือท่านใดปิดคู่ก็ปิดได้นะครับ FC นะปิดได้เลยสายรูปหล่อเก่านี่โอ้โห ผมเก็บมาเยอะนะเก็บมาเยอะ นะสระอีชัดๆไปเลยนะครับ ไม่ส่องให้ดูนะ FC ไม่ส่องให้ดูนะครับเอาแค่นี้พอ นะพอบอกราคาไปชัดเจนแล้วนะครับ นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาส่องสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยว FC จะบ่นนะบอกไม่ลงกล้องให้เลย เก่านะครับ FC เนี่ยเม็ดดงเม็ดเดือดมีนะครับเม็ดเดือดมีให้เห็นนะครับเนื้อ ออกน้ำตาลน้ำตาลมะขามเปียกเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมดูเก่าอ่ะผมดูเก่าผมดูแท้นะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะ ผมดูเป็นพิมพ์ JD หรือเปล่าไม่รู้พิมพ์ JD หรือพิมพ์ใหญ่คิดว่าเป็นเขาเหมือนอะไรนะพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์เส้นได้นะเหมือนแต่อันนี้เขาน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ FC คิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับหรือถูกใจนะโอ้โห สมเด็จองค์นี้ซื้อมาโคตรแพงเลยนะครับ FC ซื้อเพราะชอบเนื้อนะครับไม่เคยเจอเนื้ออย่างนี้มาก่อน แล้วก็ขอบด้านข้างเขาเต็มด้วยนะครับไม่ใช่อะไรที่เช่ามานะครับ ผมก็เปิดเนี่ยอยู่ประมาณ 3,500 4,000 นะสมเด็จนะประมาณเนี้ยถ้าเป็นเนื้อประมาณนี้นะ FC บอกเอ๊ะทำไมเล่นสมเด็จดูเนื้อไม่ดูพิมพ์เลยนะครับผมพิมพ์ผมดูเป็นพิมพ์แท้อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้พูดถึง ต่อมาเป็น เขาเรียกว่ารูปหล่อนะครับหลวงพ่อเพชรนะ จังหวัดพิจิตรนะครับ เก่านะครับแท้ดูง่ายโอ้โหองค์นี้เป็นสำริดอยู่แล้วเนี่ย FC นะครับโคตรเก่าเลย ท่านใดชื่นชอบนะครับหรือถูกใจ ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นหลักร้อยของผมอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาแค่ภายในคืนนี้นะครับ FC ใครทักมาพรุ่งนี้หมดสิทธิ์แล้วนะเพราะว่าไปรษณีย์ปิดนะครับพรุ่งนี้ผมไม่ส่งของให้ใครแล้วนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาห้าชายเนื้อ เก่านะโลหะอะไรจะไม่รู้นะครับ FC ผมดูจีวรสวยเด้งคมดีนะครับ ดำๆนะ ไม่รู้ว่าแสงคุณภาพชัดหรือเปล่านะ FC ถ้าท่านใด ดูแล้วไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ ชึบ รีบดูรีบทักมาปิดเลยนะ FC ห้ามช้า เดี๋ยววันนี้พาเยอะด้วยไม่รู้จะขึ้นตัวเลขให้ FC ดีไหมเนี่ย เดี๋ยว FC จะสับสนกัน วันนี้ก็เก่าอีกหนึ่งองค์นะครับ FC นานๆทีจะได้หยิบมา เอาไม่แพงเนี่ยมาเปิดให้หลักร้อยเลยผมเคยปิดไปนะ พิมพ์เนี้ยที่ผมเคยได้มาผมปิดไป 2,500 นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นกำไรของ FC แล้วกันนะกำไรของ FC เพราะที่ผ่านมาผมก็ได้กำไรมาทั้งปีแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าคืนทุนให้ FC นะครับ เอาไม่แพงเอาไม่แพง พิมพ์ขี้ตานะ พิมพ์นี้เขาต้องเป็น1 2 3 4คือถ้านับชายเขาเหมือน4ชาย แต่ถ้าเป็นพิมพ์อะคิดว่าน่าจะพิมพ์5ชาย หรือท่านใดดูเป็น4ชายก็บอกผมด้วยนะ ไม่รู้เขาเป็น4ชายหรือ5ชายนะ บางครั้งบางทีก็หลวงพ่อเงินเนี่ยเขาก็เยอะจริงๆนะพิมพ์นะครับ องค์นี้ก็ยังอยู่ในเลี่ยมอยู่นะครับ FC องค์นี้ ยังไงดี บอกว่าจะให้ FC 700 ก็ให้ FC 700 แล้วกันนะ องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับ <laughs> อย่างที่บอกทำไมองค์นี้เอา1,000นะ ไม่สวยแต่ว่าองค์นี้เอา700 <laughs> ที่สวยกว่า ก็แล้วแต่ผมนะครับ FC พระผมนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะ อยากจะปิดก็ทักมาปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะเมื่อคืน FC ก็มีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะ ทักมาปิดกัน โอ้โหลืมล่ำเลยนะครับ ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ต่อมาองค์นี้ ผมก็ ยังขอตีเป็น พิมพ์นิยมได้ไหม FC เนี่ยเป็นนิยมมือรอง เนี่ยพิมพ์เขาน่าจะเป็นนิยมอยู่แหละนะครับ พิมพ์นิยม B มือรองนะ เก่านะครับ จีวรเด้งๆเลยนะ จุ๊บจุ๊บหล่อล่ำนะครับ โหพาเยอะจริงๆนะ FC นี้ขนาดผมถ่ายแบบว่าองค์ละไม่ กี่นาทีนะองค์ละไม่กี่วิเองนะ ตอนนี้ก็11นาทีแล้วท่านใดรู้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้จะพยายามให้ไม่เกิน15นาทีแล้วกัน พิมพ์ขี้ตานะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เหมือนแต่งขอบมาไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC หรือยังไงก็ไม่รู้นะเขาเป็นในพิมพ์นะ ผมก็ดูแท้ดูง่ายนะครับ FC พาแบบเนี้ย นะ ผมไม่ค่อยได้เจอนะ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ ของแปลกของแปลก เอาไม่แพง เอา700นะครับ700 700หลักร้อยวันนี้ แต่ท่านใดปิด5ถึง5องค์ก็ผมก็ยินดีแถมให้1องค์นะ วันนี้นะครับ ขาดทุนไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกว่าผมเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วนะครับ องค์นี้เป็น อุ้มสังกัจจายอุ้มบาทนะครับ เป็นของวัดท่ามะไฟนะ เป็นพิมพ์ของวัดท่ามะไฟเลยนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ราคาไม่แรงนะ หมายถึงว่าวันนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาผมเปิดไว้ 1,500 2,000 ตลอด วันนี้เอา700นี่700นี่ราคาซื้อเลยนะครับ FC ราคาที่ผมซื้อมาเลยนะ ยอมรับเลย ต่อมาเป็น พิมพ์นิยมนะนี่พิมพ์นี้เขาจะใกล้ๆเคียงกัน FC ที่ผมบอกนะ เนี่ย พิมพ์เขาใกล้ๆเคียงกันอะ น่าจะฝาแฝดกันนะครับ แต่คนละเนื้อนะครับ FC คนละเนื้อได้มาคนละวาระเลยนะครับ ท่านใดปิดคู่นี้นะโคตรคุ้มเลยนะครับโคตรคุ้มเลย จีวรคมนะครับ พิมพ์นิยม B นะครับ พิมพ์นิยมนะ นิ้วมือมีนิ้วมือนะครับ หรือมือรองนั่นเอง เก่านะครับ เนื้อนี่ดำเป็นสำริดเลยนะ เป็นรูปหล่อนะ เนื้อโลหะอะไรผสมนี่แหละนะครับ FC ต่อมาตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าหน้าเขาเหมือนทุ่งน้อย แต่เขาเป็นพิมพ์ขี้ตา ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องเป็นวัดไหนกันแน่นะ ผมก็ดูเก่านะ ไม่รู้ว่าถึงอาจจะถึงบางคลานหรือเปล่านะ FC ผมก็ไม่รู้นะครับ เนื้อขาวๆนี้ไม่ใช่เงินนะ FC แต่เป็นเนื้อน่าจะเป็น พวกเนื้อขาวๆอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ผมดูเก่านะ เอาไม่แพงเอา700นะครับ เอาไม่แพงไม่แพง จึ๊บเหลืออยู่2องค์สุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหมีห้อยเขียนหลุดให้ด้วยนะครับ FC หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นองค์นี้เป็นปั๊มนะ ผมดูเป็นน่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ A นะครับ ดูเป็นปั๊มพิมพ์ A ของหลวงพ่อเดิม จานมือนะครับ จานด้วยมือเดิมๆหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพพิมพ์ A นะครับ เป็นปั๊มรูปหล่อปั๊ม ต่อมาองค์สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหไม่ถึง15นาทีจริงๆด้วย เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน องค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ FC เขาเล่นกันอยู่หลากหลายพันนะครับ สภาพอย่างนี้เล่นกันหลากหลายพัน700พอนะครับ ภายในวันนี้วันเดียว นะครับ ถูกใจชื่นชอบทักหรือโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านใดดูแล้วยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ